สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิ่นเว้อวันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ
react เพลงของวง Treasure ทำไมกูเล่นใหญ่มาก
Treasure เล่นใหญ่มากเหมือนแบบไม่ได้ react มานานทั้งปี ปีนี้ไม่ได้ react อะไรเลยที่เป็นของ Treasure
อ๋อคิดถึงคิดถึงเขาคิดถึงลูกชื่อเพลงว่า Best Friend Forever ถ้าจะไม่ผิดใช่ดิ
ไม่รู้ว่ามันเขียนว่า B A F F
บี เอฟ เอฟใช่ใช่น่าจะ Best Friend Forever
ก็คือจริงๆเราดู web drama เพิ่งจบไป <laughs> ช่วงปีใหม่
ยังไม่ได้ดู
ก็เลยแบบว่าก็ก็รู้แล้วล่ะว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่แบบประกอบอะไรอย่างงี้
ใช่เพลงนี้ซอกก็แต่งด้วย
อืม แต่ว่าอันนี้ที่เขาปล่อยมาอยู่อันนี้ก็คือเป็นแบบ Happy Christmas World
Happy Christmas World ก็คือเป็นแบบเวอร์พิเศษมาวันที่วันคริสต์มาสนั่นแหละ
ใช่ แต่นี้ก็ล่วงเลยมานานแล้ว
เราก็แบบมาเลย react นิดนึงเป็นลิ้นเป็นอะไรกันก็ ไปค่ะ
ได้อย่ารอช้า รู้แค่ว่าทุกคนหล่อมาก
ใช่ ฉันเห็นรูปตัดๆตรงนั้นอะ
อ่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ลูก พี่ซอกพี่ซอก อืม อืม
มาชิโอ
นี่ไงใจไฮยองนั่งแล้ว ใช่ไหม
ใช่ใช่ยอง
โอ้ย
จงอูหล่อมากอ่ะ
จองอู ยิงโตอีกเหรอ
เสียงเอเมื่อกี้นะ
จีฮุน โยชิน่ารักมาก
น้องผอมลงปะ
เออเนาะ
โยชิอะ
เหมือนผอมลง โอ้ยน่ารักว่ะ
โคตรซนอะ
เออ เวลเวล
เออ
โอ้
ดู คนหล่อ
น่ารักลูก
จองฮวานคือแบบ
โตแล้วนะ
โตมาก จะโตจนเบยูแล้วเนี่ยดูอย่างเงี้ย
มาแล้ว อ๋อ
โต มันจะตายแป๊บนึง ดูยอง
น่ารักอืม โตหล่อมาก
ติดใจกลัวนะ
ทำไมมันซนจังอ่ะ น่ารักอ่ะ เวลเวลโอ คิดถึงมากเอาจริง
ใกล้แล้วค่ะทุกคน
เงินไม่มีแล้ว จบแล้ว ยัง
저 하늘이 무너져 내려도 멀쩡하던 땅이 꺼진다 해도 변하지 않는 영원한
อืม ใจฮีน่ารักว่ะ
지금이 과거가 되어가도
ชอบน่ารักมากน่ารักทุกคนเลย
เกดามาได้ดู
เดี๋ยว อุ้ย
รักมาก
อย่ามีคลิปมาทุกปีเลย มีทุกวันได้ไหม จะบอกว่าหูระบมไปหมดแล้ว
อันนี้คือเสียงของทุกคนนั่นแหละที่ทุกคนฟัง
ใช่ ชอบอะ
ดีอ่ะ
คิดถึงมาก บอกเลย
เธอต้องรีบไปดู WEB DRAMA นะโว้ย
เออยังไม่ได้ดูเลย
ต้องไปดูมึง ตอนนี้มันมาครบหมดแล้วมึงดูแป๊บเดียว
อืม
สองชั่วโมง เลิกเข้าวังก่อน
อุ้ยเขารู้หมดเลยเขาอ่ะ โอ้ยอยากดูแต่ก็อืมกวังโกน
ไปดู ต้องไปดู แล้วจะเสียน้ำตาเหมือนฉัน
ฉันอะเจอ spoil ไปเยอะมากความจริงแล้วนะ
คือคนบอกเลยบอกว่าใน TikTok มี spoil เยอะมาก
อืม spoil จนเหนื่อยอะแบบต้องดูอีกไหมอะไรเงี้ยแต่ก็เออเดี๋ยว
ดูสิต้องไปดู
ดูต้องเพิ่มยอดวิวให้ลูก แต่ก่อนแป๊บนึง
อ่ะ
อืม
เพลงนี้นะคะ ดี
น่ารัก
แล้วยิ่งพอดูเป็น เอ็ม วี ก็คือแบบความแสบซนของทุกคนน่ะ
ฉันชอบเพลงเขา
เออแต่เราคิดถึงจริงเนาะแบบ คือหนึ่งปีอะ
เจอไปเมื่อต้นปีปะต้นปีที่เราเจอ เนาะเหมือนมีต้นปีเพลงหนึ่งแล้วก็หายไปเลย
จริงไงวะ
ใช่ไหมหรือปลายปีที่แล้วก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าแบบเหมือนหายไปเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่คือหนุ่มๆไม่ได้มีแบบไม่ได้ปล่อยเพลงอ่ะ
อืม
คือเป็นปีเออ
หายไปจริงๆนะ เห็นอัปเดตกันแค่ในทวิตตอนนี้กำลังจะ comeback แล้ว
แต่ตอนนี้ แต่ตอน ได้แล้ว เงินพร้อมกันหรือยังคะทุกคน
ยัง ไม่มีตังค์
ถามถามตัวเองด้วยว่าเงินพร้อมหรือยัง
โอ้ยดี
เอาเป็นว่าเราเชื่อว่าทุกคนฟังหมดแล้วล่ะ จะบอกให้ทุกคนไปฟังก็คือเราฟังช้ากว่าทุกคนอีกนะคะ เพราะว่าทุกคนที่ดู WEB DRAMA แล้วก็น่าจะได้ได้ฟังเพลงนี้แล้วอืม่
ใช เราก็ก็ฟังช้าแหละ ก็ปล่อยมาตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาแล้วอะ
ใช่แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเห็นพันหูพันตามาบ้างแล้วให้ไปดูนะคะ เรา
ใช่
เราบอกว่าดี เราบอกได้เลยว่าดี จะบอกว่า
ดีดี
คือแบบความน่ารักของน้องๆด้วยอะไรอย่างนี้
ใช
แล้วคือต่อนแบบสั้นๆ สักไม่ถึงยี่สิบนาทีนะมั้งตอนหนึ่งตอนอะมีประมาณแปดตอน ถ้าจะไม่ผิดเออประมาณนี้
ในเว็บดราม่า
มีซับไทยเรียบร้อย กดเข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่า Treasure Web Drama หรืออะไรสักอย่างอะเออ
Teacher
มันจะขึ้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็แวะมาฟังเพลงนี้ได้นะคะ
ใช่ วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย